อยากให้นะครับองค์หลวงปู่นะครับ อธิบายวิธี ความเปลี่ยนแปลงของธาตุนะครับ หลังจากเราหมด ลมหายใจไปแล้ว นะครับ ก็มี ความเปลี่ยนแปลงของธาตุอย่างไรบ้าง นะครับ แบบพิสดารนะครับปู่
โอ้ไม่ยากไม่ยาก ก็หมดลมซะก่อนเดี๋ยวก็รู้ หมดลมซะก่อนเดี๋ยวก็รู้จะไปรู้ทำไมเมื่อตายแล้ว ที่จริงแล้วมันก็มีอยู่ในหลักคำสอน ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อด้วยว่านวสีธิกาคาถาบัพพะป่าช้า9อย่าง ท่านก็เคยเรียนมาไม่ใช่เหรอผมสอนมาแล้วนี่
ครับ
อ้าว
เผื่อครับเผื่อให้ญาติโยม
เอาอย่าเผื่อคนอื่นเขาคนอื่นเขายังไม่ตาย
<laughs> เผื่อญาติโยมครับปู่ที่เขาชมอิสระธรรมอยู่ครับ
นวสีธิกาคาถาบัพพะก็ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ตายใหม่ๆก็ตัวพอง อืดๆยืนโชว์โยมเขาหน่อยแบบไหนที่ว่าตัวพองๆอืดๆนะ
อย่างผมเนี่ยแหละครับ
เอายังเหรออ๋อ นั่นแหละตัวพองๆอืดๆตาปิ้นลิ้นจุกปากน้ำเหลืองไหลน้ำเหลืองเดือดปุดๆเนี่ยทะลุมาตามผิวหนังตามผนังที่มันบอบบางเนี่ยตามทวารทั้งหลายที่อยู่ในกาย หลังจากเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ น้ำมันออกไปจนหมดแล้วร่างกายมันก็จะแห้งลงอ่ะ พอน้ำออก มันทำลายดินทะลุทะลวงแผ่นดินทำนบผนังออกไปแล้วทีนี้ก็ดินมันก็จะแห้ง ส่วนไฟเนี่ยมันดับลงไปตั้งแต่ก่อนที่น้ำจะออก ไฟกับลมเนี่ยมันจะดับไปก่อนที่น้ำจะออกคนตายมีลมไหม
ไม่มีครับ
มีไหม
ไม่มีครับ
คนตายมีไฟไหม ลมกับไฟมันหายไปแล้วก็เหลืออยู่สองอย่างก็น้ำกับดินเนี่ย พอลมหายไฟหายปกติไฟเนี่ยมันจะควบคุม เสริมกับลมลมก็ควบคุมเสริมกับไฟและลมกับไฟก็จะทำหน้าที่ควบคุมน้ำเมื่อขาดลมหมดไฟ น้ำที่มันมีจำนวนมากมันก็หาทางที่จะไหลออก แล้วอะไรที่มันกั้นน้ำไว้ก็คือดินนั่นแหละ ดินก็คือ เนื้อหนัง เนื้อและหนังนั่นแหละอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเป็นดิน ดินชั้นนอกกับดินชั้นในดินชั้นในก็ ตับไตไส้ปอด อาหารใหม่อาหารเก่าไปยันถึงแก่นกระดูก กระดูกไขกระดูก ทั้งหมดนี่แหละ รวมแล้วเป็นธาตุดิน เมื่อลมหายไฟดับ ดิน มันก็ โดนน้ำทลายออกน้ำไหลออกไปหมดดินก็แห้งลงแห้งลงสภาพดินแห้งลงแห้งลงจนกระทั่ง มันก็จะต้องมีเขาเรียกว่า จุลชีวะ จุลชีวะก็คือ พืชก็ได้สัตว์ก็ได้ที่มันเกิดเข้ามาที่เรียกว่าเป็นเชื้อราเป็นจุลินทรีย์อะไรนะมากัดกิน ส่วนดินที่มันยังพอมีโอชารสอยู่ จนกระทั่งมันผุก่อนมันหายเหือดแห้งไปทีนี้ก็เหลือไว้แต่ดินชั้นในก็คือกระดูก แต่ทุกอย่างนี้มันต้องใช้กระบวนการใช้วันและเวลา เวลาพิจารณานวสีธิกากถาบัพพะเขาให้พิจารณาแบบนี้ เรียกว่าป่าช้า9อย่าง แต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ประมาณนี้แหละจนกระทั่งจากซากศพแห้งๆที่อืดน้ำไหลหมดแล้วก็เหลือแห้งๆจากแห้งๆ ก็ผุกร่อนนะ ก็เน่าเปื่อย แล้วก็เหลือแต่กระดูก กระดูกที่มี ยังมี เลือดมี น้ำเหลืองน้ำหนองที่ติดเป็นคราบๆต่อมาก็พวกจุลชีวะก็ไล่กินต่อไป แล้วก็สุดท้ายก็กินจนผุกร่อน กินจนผุกร่อนไปจากกระดูกท่อนๆก็กลายเป็นกระดูกเป็น ก้อนๆจากกระดูกก้อนๆก็กลายเป็น ผงกระดูก แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นกลับไปสู่ดินเหมือนเดิม แล้วปลิวไปในอากาศบ้าง ถมแผ่นดินไปบ้างลักษณะอย่างนี้ เพราะกระบวนการของการย่อยสลายแห่งธาตุทั้งสี่ในกายตนหรือนอกกายเนี่ย ลมกับไฟย่อยสลายง่ายที่สุดแต่ก็เกิดง่ายที่สุดด้วย เมื่อมันตายง่ายมันก็เกิดง่าย น้ำกับดินน่ะ ย่อยสลายยากแล้วก็เกิดยาก กว่าจะได้ดินมาหนาสักศอกหนึ่งสัก เมตรหนึ่งนี่ใช้เวลาเป็นร้อยปี แต่ได้ลมได้ไฟแวบเดียวอ่ะ ลมกับไฟนี่ใช้เวลาแวบเดียว แล้วก็ย่อยสลายหรือดับไปก็แค่แวบเดียวอีกเหมือนกัน จบ